สวัสดีครับ รัฐบาล ถ้าไม่คืนนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับแนวทางรัฐบาล กับออมสินนะครับ อาจารย์น่าจะ กะว่าจะไปทำบุญก่อน ถ้าไม่เป็นคืนนี้ก็เป็นพรุ่งนี้นะครับสำหรับ แนวทางรัฐบาลและออมสินนะครับ ส่วนผลฮานอยเมื่อวานเราก็ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ เลขฟันไม่มานะครับ มาเฉพาะ นอยพิเศษนะครับ เลขรองเด่น0ฮานอยวันนี้นะครับผม ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อยากให้เบาๆนะครับเสาร์อาทิตย์ หวยค่อนข้างจะออกเลขน้อย เสาร์อาทิตย์นี้จะจับยากนิดนึงนะครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่น0และ3นะครับผม ฟัน0ไว้ให้นะครับ03 01 02 04 31 32 34 ตัวกันนะครับผม12 14 24 031 032 034นะครับผม เลขเด่น0และ3ฟัน0นะครับ วันนี้อาจารย์ก็เจาะ แบบใหม่นะครับ ใช้วิธีการเจาะแบบ เหมือนฮานอยชุดรวม ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ให้นะครับ ทั้งหมด7ตัวแล้วก็กัน3ตัวนะครับ น้อยปกตินะครับผม เลขเด่นนะครับ1และ3ฟัน1นะครับผม1 3 1 2 1 8 1 9 3 2 3 8 3 9เลขกันนะครับผม28 29 89 132 138 139นะครับผม ขออนุญาตดื่มกาแฟสักนิดหนึ่ง ร้อน นอย VIP นะครับ เลขเด่น4และ6ฟัน4นะครับ ทดเจาะ4 6 4 2 4 3 4 5 6 2 6 3 6 5ตัวกันนะครับผม2 3 2 5 3 5 4 6 2 4 6 3 4 6 5นะครับผม เจาะ7ตัวนะครับกัน3ตัวแล้วก็เลข3ตัว3ชุดนะครับ ไป ลุ้นกันอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะครับเลขเด่น5และ1นะครับผม ฟัน5นะครับ5 1 5 2นะครับ5 3 5 4 1 2 1 3 1 4เล็กกันนะครับผม2 3 2 4 3 4นะครับ5 1 2 5 1 3 5 1 4นะครับ วันนี้อาจารย์ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ